ครับ ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ จากประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ นะครับ เป็นเวลายาวนานนะครับ การกำเนิด ชาติไทยนะครับ เราจะไม่ค่อยมีเอกสารที่สามารถยืนยันได้ว่าการกำเนิด เชื้อชาตินะครับ การอพยพ นะครับ มันมีมาตั้งแต่ในสมัยใดนะครับ ส่วนการศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของไทยเนี่ย เราสมควรที่จะเริ่มตั้งแต่การตั้งอาณาจักร นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะผมจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของแหลมทองนะครับ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อาณาจักรแรกของชาติไทยเนี่ยคืออาณาจักรสุโขทัย นะครับ เป็นการสถาปนาโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะครับ ต้นราชวงศ์พระร่วงนะครับ สมัยแรกเนี่ยคือสมัยสุโขทัยนะครับ การปกครองในสมัยสุโขทัยเนี่ย มีลักษณะ นะครับ มีลักษณะการปกครอง นะครับ เป็นการตั้งอาณาจักรเล็กๆนะครับ เป็นการตั้งอาณาจักรเล็กๆ เป็นยุคสมัยที่รุ่งเรือง นะครับ ของพ่อขุนรามคำแหง นะครับ เป็นการแผ่อำนาจ <coughs> ขยายออกไปนะครับ ทิศเหนือ จดที่เมืองลำพูน นะครับ เป็นอาณาจักรเล็กๆ ทิศเหนือจรด เมืองลำพูน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จดเทือกเขา ดงพญาเย็น นะครับ และภูเขาพนมดงรัก นะครับ ทิศตะวันตก จดเมืองหงสาวดี ทางใต้เราจดกับแหลมมาลายู นะครับ มีกษัตริย์ ปกครอง เป็นเอกราชติดต่อกันมาหกพระองค์ นะครับ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ย เสื่อมลง และตกเป็นเมืองขึ้นของ กรุงศรีอยุธยา เมื่อสมัยพญา ไสลือไทย นะครับ ทำสงครามปราชัยแก่พระบรมราชาที่หนึ่ง นะครับ แห่งกรุงศรีอยุธยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ราชวงศ์พระร่วงเนี่ย ยังคงปกครอง นะครับ ในฐานะประเทศ ประเทศราชนะครับ ก็ติดต่อกันมาสองพระองค์จนถึงราชวงศ์ในพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อาณาจักร นะครับ อาณาจักรสุโขทัยเนี่ย นะครับ มีลักษณะการปกครอง นะครับ มีลักษณะการปกครอง การปกครองในลักษณะของ สมัยสุโขทัยนะครับ มีลักษณะการปกครอง แบบราชาธิปไตย นะครับ แบบราชาธิปไตย มีลักษณะแบบสมมุติสิทธิราชนะครับ Absolute Monarchy นะครับ อำนาจอธิปไตย <coughs> อำนาจอธิปไตยหรืออำนาจสูงสุดเนี่ย ในการปกครองประเทศเนี่ยอยู่ที่กษัตริย์ หรือพ่อขุน ในสมัยนั้นจะเรียกว่าพ่อขุน อำนาจอยู่ที่กษัตริย์หรือพ่อขุน เพียงพระองค์เดียวนะครับ กษัตริย์ที่ปกครองในสมัยสุโขทัยเนี่ย การปกครองเนี่ยเป็นเป็นเป็นลักษณะการ การปกครองแบบบิดาปกครองบุตร นะครับ หรือพ่อปกครองลูก หรือเราจะเรียกว่าปิตุลาธิปไตย นะครับ มันจะมีลักษณะที่สำคัญอยู่สี่ประการ คือรูปแบบราชาธิปไตย นะครับ รูปแบบ บิดาปกครองบุตรนะครับ แล้วก็มีลักษณะการลดหลั่น เป็นขั้นตอนในการปกครองนะครับ แล้วก็ยึดหลักธรรมในพุทธศาสนาในการบริหารบ้านเมือง นะครับ ใน ในบิดาเนี่ย ก็คือลักษณะของบิดาปกครองบุตรเนี่ย เป็นการให้ความคุ้มครอง ป้องกัน นะครับ หรือเป็นการส่งเสริมให้ บุตรนะครับ มีความเคารพนะครับ บุตรมีความเคารพ นะครับ กษัตริย์ทรงมีความสัมพันธ์ ใกล้ชิดกับประชาชน เปรียบเสมือน เป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับ เราจะเรียก คำว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ย เราจะเรียก พ่อ นะครับ มีคำนำหน้านามว่าพ่อขุน นะครับ เราจะปรากฏในลักษณะของพ่อขุน <coughs> นะครับ การปกครองของ สุโขทัยเนี่ย วางรากฐานบนพื้นฐานของ ครอบครัว จุดเริ่มต้นของโครงสร้างการปกครองอยู่ที่พ่อ นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ยนักวิชาการบางท่านจะเรียกว่าพ่อครัว พ่อครัวหรือพ่อเนี่ย ทำหน้าที่ในการปกครอง ครอบครัว นะครับ หรือมีหน้าที่เป็นพ่อเรือน นะครับ หรือ เรียกรวมๆกันนะครับเรียกว่าพ่อบ้านครับหลายๆบ้าน นะครับ หรือเป็นหัวหน้าของครอบครัว นะครับ ลักษณะนี้ เป็นการปกครองที่ปรากฏอยู่ในสมัยสุโขทัยนะครับ ระบอบการปกครองของสุโขทัยเนี่ย เป็นแบบเผด็จการ อำนาจสูงสุดเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นอำนาจด้าน นิติบัญญัติ อำนาจในด้านบริหาร อำนาจในด้านตุลาการเนี่ยอยู่ที่พ่อขุนนะครับอยู่ที่พ่อขุนเป็นคนเดียวนะครับ พ่อขุนเนี่ย ไม่มีความจำเป็นจะต้องรับผิดชอบ ต่อประชาชน นะครับ การใช้อำนาจของพ่อขุนเนี่ย เป็นไปในลักษณะ ความเมตตา ครับเป็นไปในลักษณะของความเมตตา ให้ ให้เสรีภาพแก่ประชาชน โดยสมควรนะครับ ก็คือให้เสรีภาพกับ ประชาชนที่ผู้อยู่ใต้ปกครอง นะครับลักษณะแบบนี้เป็นการปกครองแบบ บิดาปกครองบุตร นะครับ ลักษณะ การปกครองสมัย สุโขทัยตอนปลายเนี่ย การปกครองแบบบิดาปกครองบุตร นะครับเริ่มเสื่อมลง เนื่องจาก ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มั่นคง เกิดความระส่ำระสาย นะครับ เมืองต่างๆแยกตัวเป็นอิสระ นะครับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งก็ ทรงดำเนินการเรื่องของพระราชกุศโลบาย ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมพระพุทธศาสนา นะครับอันนี้คือกุศโลบายอย่างหนึ่งที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ได้ให้ไว้นะครับ ทรงปฏิบัติธรรม เป็นตัวอย่างแก่ ประชาชน นะครับ ให้ประชาชนเนี่ยเลื่อมใสในหลักธรรมของพระพุทธศาสนา สร้างความสามัคคี ในบ้านเมือง ลักษณะการปกครอง สุโขทัย ในในตอนปลายเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบธรรมราชา นะครับ การ การนับ เรื่องของ พระองค์เรื่องของธรรมราชาเนี่ย เรา เราเรียกพระมหากษัตริย์องค์ต่อมา ที่เกิดจากในสมัยของสุโขทัยเนี่ย เราจะเรียกว่าพระมหาธรรมราชาทุกๆพระองค์ต่อเนื่องกันมานะครับ การเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย <coughs> เราแบ่งเป็นสามลักษณะนะครับ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับ นี่คือลักษณะที่หนึ่งนะครับ ลักษณะที่สองคือการปกครองแบบธรรมราชา หรือเราจะเรียกว่าธรรมาธิปไตยนะครับ แล้วก็การปกครองที่สามคือการปกครองที่ยึดหลักสิทธิเสรีภาพนะครับ อันนี้คือการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัยแบ่งเป็นสามลักษณะนะครับ ซึ่งการเมืองการปกครองที่อยู่ในสมัยสุโขทัยเนี่ย เราจะมีการ การใช้อำนาจที่เป็นศูนย์กลาง คือการวินิจฉัยอำนาจอยู่ที่เมืองหลวงนะครับ ซึ่งการวินิจฉัยอำนาจอยู่ที่เมืองหลวงเนี่ย เราจะมีการแบ่งหัวเมืองออกเป็นสามประเภทนะครับ ประเภทแรกคือหัวเมืองชั้นในนะครับ หัวเมืองชั้นในเนี่ยได้แก่เมืองหน้าด่านนะครับ ก็คือจะล้อมราชธานีทั้งสี่ด้าน ด้านเหนือก็เป็นเรื่องเป็นเมืองของศรีสัชนาลัย ตะวันออกก็คือสองแควนะครับ ใต้ก็คือสระหลวงนะครับ ตะวันตกก็คือกำแพงเพชรนะครับ การปกครองหัวเมืองชั้นในเนี่ยขึ้นอยู่กับสุโขทัยนะครับ ขึ้นตรงอยู่กับสุโขทัย ส่วนหัวเมืองชั้นนอก ได้แก่เมืองท้าวพญามหานครนะครับ ก็มีการปกครองที่ขึ้นอยู่กับสุโขทัยในรูปลักษณะเกี่ยวกับการสวามิภักดิ์นะครับ ฐานะการสวามิภักดิ์หรือเป็นเมืองขึ้นเนี่ยอยู่เรื่องของหัวเมืองชั้นนอกนะครับ เรื่องของแพรก อู่ทอง ราชบุรี ตะนาวศรี แพร่ หล่มสักนะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์ ศรีเทพอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือหัวเมืองชั้นนอกนะครับ แล้วก็อีกการแบ่งหัวเมืองต่างๆ ก็คือหัวเมืองประเภทที่สามก็คือหัวเมืองประเทศสลาดนะครับ หัวเมืองประเทศสลาด หัวเมืองประเทศสลาดเนี่ยคือเป็นหัวเมืองที่มีชาวต่างภาษา มีกษัตริย์ปกครองขึ้นอยู่กับสุโขทัย หัวเมืองประเทศสลาดเนี่ยจะมีเรื่องของภาษานะครับ เรื่องของภาษา มีชาวต่างประเทศนะครับ เข้าไปอยู่ในเมืองลักษณะของเมืองประเทศราชนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นของเมืองประเทศราชก็คือ นครศรีธรรมราช นะครับ ทวาย นะครับมะละกา ยะโฮ มัตตมะ น่าน หงสาวดี เวียงจันทร์เวียงคำและก็เสา นะครับอันนี้คือ หัวเมืองประเทศราชนะครับการเมืองการปกครอง ที่อยู่ในสมัยของสุโขทัยเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก เมืองประเทศราชนะครับ มันเป็นการแบ่งการปกครอง นะครับแบ่งการปกครอง การปกครอง ของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ย มีการแบ่ง เป็นขั้นตอนต่างๆนะครับเมืองหลวงเนี่ย มันกลายเป็นที่ประทับ อของกษัตริย์ พระราชวังวัดจำนวนมากที่อยู่ในเมืองหลวงนะครับก็คือเป็นที่ตั้งของกำแพงเมือง นะครับมีราชธานีเป็นศูนย์กลางของการปกครอง มีศาสนา มีวัฒนธรรมนะครับศิลปะขนบธรรมเนียม พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ปกครองเองนะครับ เมืองหลวงเมืองลูกหลวงเนี่ย เราเป็นเมืองหน้าด่านนะครับเป็นที่ตั้งรอบ ราชธานี มีเมืองหลวง การเดินทางในสมัยนั้นเนี่ย การเดินทางระหว่างเมืองหลวงกับเมืองลูกหลวงเนี่ย เราจะใช้ระยะห่างการเดินทางเนี่ย สองวัน นะครับสองวัน เช่นเมืองศรีสัชนาลัยเมืองสองแควนะครับอันนี้เราจะเดินทางสองวัน นะครับ เมืองลูกหลวงเนี่ย เป็นเมืองที่มี เจ้านายเชื้อพระวงศ์ ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก พระมหากษัตริย์ ไปปกครอง นะครับ